สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะผม เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปเดินตลาด เย็นหัวตะเข้นะผม ตลาดตอนเย็นหัวตะเข้ อ่ะไปชมกันเลยครับผม ไปหาอาหารเย็นครับ ไป แล้วก็ อาหารอีสานครับ น้ำพริก หาเนื้อไปก้อยกันพี่น้อง
เลยค่ะเพียงแค่50 บาทเลยนะคะ เลือกชมกันก่อนได้จ้า แบบไหนถามได้ค่ะ
ขายดีครับเนี่ยร้านนี้
110 บาท
เอาโลนึง เนื้อ
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำ แก้วฮ้อน
110 บาท จะทำแจ่วฮ้อนบ่
ครับผม เนื้อครับเนื้อวัวครับ ขายดีมากครับร้านนี้ ร้านน้าลุง หัวตะเข้นะครับ
แบงค์พัน
เนื้อขาลายมีไหมนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีใช่ไหม งั้นเอานี้แหละ
เอานี่ดีกว่า
โลนึง เดี๋ยวมาเอาฝากไว้นี่ก่อน
เอาสวยๆนะ
ครับผม โหก้อนเบ้อเร่อเลยเนี่ย ดู
เข้าบ้านเลยหรือว่าฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาเดินชมก่อนครับ
เดินชมก่อนแล้วกัน
ตาไปย่างเลยเหรอ
วันนี้ถ่ายอะไรอ่ะ
ฮะ
วันนี้ถ่ายอะไร
เนี่ยมาถ่ายน้านี่แหละ
ไม่มีที่
<laughs> เนี่ยมาเด้อ
130
ใครอยากได้เนื้อ ไปซอยจุไปลาบก้อย พา FC มาเดินตลาด รับโครงการด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ต่อไปก็อะไรนะเรารักกันด้วยนะม.33อ่ะ
เราผูกพัน
รับทุกโครงการเลย ของรัฐนะครับ เนื้อสวยๆนะครับดูดิ เลือด บี เพี้ยก็มีนะครับผม เนื้อไปซอยจูนะครับมือแรงครับผม เนื้องามๆ
เข้ามาเลือกเข้ามาชมก่อนได้นะคะ ชิ้นกระจก50 บาทกันเลย
นี่ก็จะ
แค่50 บาทกันเลยนะคะ เข้ามาเลือกเข้ามาชมกันก่อนได้
เข้าโครงการด้วยนะครับ
แบบไหนถามได้นะคะ
เดี๋ยวของบ่าวนิพนธ์ก็สั่งไปโลนึงครับผม เดี๋ยวเอาไปซอยจุจินนะครับเมื่อตอนเย็น ลูกค้าก็ กำลังทยอยมาซื้อนะครับผม สนใจก็สั่งได้ เนื้อสวยๆเป็นเครื่อง
เลือกกันเลยนะคะ
เป็นตับมันก็มีครับผม
ลุงคะขอซื้อดีหน่อยนะคะ
ถุงละ10 บาท
เอา 5 ถุงค่ะ สนใจแบบไหนถามได้นะคะ
นี่เป็นแบ่งขายก็ได้ครับดี
เอาเท่าไหร่ครับ
เข้ามาเลือกเข้ามาชมกันก่อนได้จ้าสนใจแบบไหนเข้ามาดูกันก่อนได้
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมเนื้อ
ยังมีสินค้าหลายแบบหลายอย่างให้เลือกกันเลยนะคะ
เอาสองอย่างแล้วป่ะ
power bank แก้วเยติ ขาตั้งกล้องของเราก็มี
เนื้อสวยๆนะวันนี้ เชิญแวะ มาซื้อได้ครับผมอยู่ตลาดพิกัดอยู่ตลาดหัวตะเข้นะครับ นี่เราจะบุ กร้านเนื้อครับของน้าลุง พ่อค้าก็สุดหล่อครับใจดีครับ ก้อนเบลเลอร์เลย นี่ คันนาก็มีนะ สายจุครับสายจุ ตับเหลือนิดเดียวนะครับเนี่ย อ๋อยังเหลือครับยังเหลือ มีแค่ยังไม่โชว์ครับ มาครับ ร้านผักก็อยู่ใกล้ๆนะครับผม
เรายังมีสินค้าหลาย
เอานี่ด้วยนะครับ2ถุงกับ เลือด2ถุงครับ
ลำโพงบลูทูธสายชาร์จ
เดี๋ยวจะแวะมาเอาครับ
สนใจแบบไหนเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันก่อนได้ค่ะ
นี่เราสั่งไว้ก่อน1 กิโลเดี๋ยวหมดก่อนครับ ต้องรีบสั่งครับขายดีครับร้านนี้ ขายดีมาก
กินมาหน่อยๆมา เข้ามาชมกันก่อนได้จ้าสนใจแบบไหนถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ กระจกกันหน้าจอแตกงานแท้เพียงแค่50 บาทเองค่ะ
อันนี้เนื้ออยู่ที่โลละ260 260ใช่ไหมนะวันนี้
260ครับ
เนื้อสดๆ260นะครับผม ราคาเดิมครับในกรุงเทพ
หลายอย่างให้เลือกกันเลยนะคะ
ค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ขายหมดทุกวันครับ หมด6 โมงก็หมดแล้วเนี่ย อีกครึ่งชั่วโมง
ขาตั้งกล้องของเราก็มีนะคะสนใจแบบไหนเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันก่อนได้ค่ะ
นี่ครับ ก็ได้ครบแล้วครับผม เมนูเย็นนี้ครับ แจ่วห่อนครับพี่น้องมาแล้งไปกินแจ่วห่อนน้ำบาวเป็นพ้นเราเห็ดซอยจุกินมอมครับผม แซ่บๆน้ำบาวเป็นพ้นเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ใน แฟนเพจ Facebook ป้าอ้อมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ